พี่มินนวินดา
รางวัลเงินสดยัง
พี่หนุ่ยได้พี่หนุ่ย
ไอ้ภูมิ ยาซิวยาซิวยาซิว ไอ้พี่ซิว
ไปแล้ว
เงินรางวัล 4,000 กับรางวัล 5 ล้านบาทยังอยู่นะคะทุกคน
ดีเจภูมิ
รางวัลที่หนึ่งเอาละครับ
นี่ดีเจภูมินี่จะได้ของดีเจภูมินะภูมิจับได้
ลูกชาย
จับได้ของลูกชายตัวเองค่ะ
ตัวเองครับ
แม็ก
สมแล้วที่เขาเกิดมาเป็นพ่อลูกกัน ขอบคุณที่รักลูกชายออทิสติกของผมนะครับ ครับผม อ้าวเพลงหายเฉยเลย
เดี๋ยวพี่ได้ของพี่พิม
พี่พิมพ์อ๋อไปดูเอง ไปดูเอง พี่อ๋อง ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแน่นอนไม่ธรรมดาแน่นอน ขายต่อ พี่อ๋องจะได้ของใครครับผม พี่อ๋องจะได้ของพี่เจนพี่บอล มอบครับมอบครับ เอานะฮะเอานะฮะต่อไปครับจะได้ของอาเล็กซี
จับ พี่เล็กจับหรือจะให้แฟนจับแทนครับ ได้ของพี่ตั้ม
พรุ่งนี้ตื่น
กล่องข้างนอกอาจจะเป็นเลโก้
ข้างในจะเป็นเลโก้
แต่ข้างในก็เลโก้
โอเคพี่ตั้มครับ พี่ตั้มครับจะได้อะไร พี่พลอย อุ้ยยังใหญ่
ใหญ่วะ
ใหญ่นะเนี่ย ใช่
จะได้รางวัลใหญ่ไหม
อูมามิ
บอกเลยว่าของขวัญชิ้นนี้เลือกสรรมาอย่างดีเหมาะสมกับการใช้งานพนักงานออฟฟิศมาก เห็นหนักๆอย่างนี้ไม่ต่ำกว่า3 บาท
โอ้ยทองเหรอ
เงินบาทนี่แหละ
เขาจะใช้ แขนซ้ายในการจับ
แขนขวาแขนขวา
แต่แขนซ้ายเขาไม่ถนัดเราก็เลยใช้ขาขวาในการจับโอเคไม่ถึงอ่ะแขนขวาแล้วกันเปิดออกมาคือ
จูฟิว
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 รางวัลข้างในไม่ใช่อะไรครับเป็น
ขอโทษนะคะสรุปพี่ได้จูหรือพี่ได้ฟิวคะเนี่ย
เรียกเอา
งั้นคุณจะเอาจูโอเคไปแล้ว
ถ้าวันนี้จูฟิวได้ของพี่ภูมิจบเลยมึงแบบคุ้ม
อุ้ยโมคะนะครับ
โมคะนะครับ
โมคะนะครับพี่
ได้ของพี่บุตร
โอเค ได้ของ
พี่ตั้ม
พี่ตั้ม เธอไปซื้อด้วยกันด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ได้ของบาสสื่อ
บาส จานแดง
ที่บ้านที่บ้าน
มีไหมของ ขอบคุณนะครับ
เอ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
พี่โก้
พี่โกอ๋อชิ้นส่วนรถยนต์โอเค อาจจะเป็นเฟอร์รารี่ก็ได้นะมึงเอาละฮะ
เก็บไว้
เขาจะได้ของด่าใครไปเยอะต้องได้ของคนนั้นนั่นก็คือ
น้อง
จุ๊บจัง
ไม่
อิตาลีของกีครับเป็น
เสือคี
เสือครีม
เออ
โอเค น้องภูมิ โอเค
เอาเหี้ย
รางวัลเงินสดยัง
พี่นุ้ย
ได้พี่นุ้ย ไอ้ภูมิ
ถ่ายภาพนิ่งครับ1 2เป็นวิดีโอครับไปครับ คุณใส่ทั้ง500
ได้ของน้องตะวันค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งมองกล้องครับ
เอาภาพนิ่ง
โค้ช
ถ่ายภาพนิ่งครับ
ภาพนิ่งครับ
อาจจะเป็นโค้ชนะคะ
แล้วข้างในครับ
อาจจะเป็น นันยางก็ได้ค่ะจะไม่รู้เงินรางวัล
แคะ
4,000 กับรางวัล 5 ล้านบาทยังอยู่นะคะทุกคน ดีเจมู
ภาพนิ่งครับภาพนิ่งครับ
เอาจริงจำนวนเงิน 400 บาทนี้เอาไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้สบายเลยนะคะ
ทำไม่ได้แน่นอนพี่มิ้นท์นวินดา
ถ่ายภาพนิ่งครับถ่ายภาพนิ่ง
ภาพนิ่งครับ
วิดีโอครับพี่
ไม่ใช่ครับ
พี่ปา
พี่ปา ไปครับนี่เป็นวิดีโอวิดีโอวิดีโอ
เหลือ 4,000
ของคนนั้นก็คือเฮ้ยพี่ซิวใช่ปะ
สมเฉงว่ะ
สมเฉง
ไอ้เซ็งครับแล้วเซ็ง
เอาไว้ในออฟฟิศได้เลยค่ะเพราะว่าเหมาะสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศ
ใหญ่ไปปุ๊บคนเริ่มไม่สนใจแล้ว
ไอ้เหี้ยทุกคน
พี่ต้องจับเว้ย
จับได้เกอร์
ถ่ายรูปถ่ายรูป
รวมแล้ว30 ล้าน
เอาเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเอาเปลี่ยนท่า
ขออย่าพี่ซิวอย่าพี่ซิวอย่าพี่ซิว
พี่ฝน น่ารักนี่
ภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง
วิดีโออย่าซิวอย่าซิวอย่าซิว
ไม่มีซิวยัง
ไปแล้ว
ซีโอเห็นไหมคะว่าลูกน้อง
ถ้าได้พี่ออยจะทำยังไง
ถ้าได้ของป้าป๋าอย่าซิวอย่าซิวเร็วๆดิไอ้เหี้ย
พี่จิว
พี่กันกับพี่กี้
ของแนน
ไม่ตอบ
เอานะ
ไม่เปิดดูด้วยได้ของพี่เดย์
สอนนี้ยังมีเงินอยู่ไหมฮะ
คิม
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
เลือกเลือก
ขอบคุณครับน้องทีมบิ๊กซีนิมา ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปเอาถ่ายรูป เออเท่จัดเท่จัด